ไล่สดม้อนไล่สด มาดูกันนะคะว่าจะไปพิสูจน์อะไรอย่าเพิ่งขุดนะให้หนูไปดูก่อน มีสมาชิกมาเยอะแยะค่ะ ไหนดูสิ
ม่อนตัวพิสูจน์เอา
เอาพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ค่ะ
ถ้าโตเก่งอยู่แล้ว บ่แม่นเป็นห้อยเด็กหน่อยห้อยผู้ใหญ่
นี่คือ
บ่จุดธูปพร้อมดอกหนึง
มีจุดธูปด้วยนะคะ ไม่รู้อะไร เราต้องพิสูจน์เราเจอแล้วเราพิสูจน์อย่างเดียว
ขุดหลุมไงเพียมันขุดมาหอดเพีย แต่ว่า
นะคะ
ไม่เราขุดตรงนี้แหละแต่ว่าเนี่ยมันเป็นไอ้นี่
นะคะ มีจุดธูปด้วย
ไม่ก็รู้อยู่ว่ามันขุดไงอยู่แต่ว่าหมาย
เป็นที่ดิน
บ่แม่นฝังไอ้นี่บ่บ่
ถึงว่า ฟังอย่าง
ฝังลูกคนขอดคนหยังออกก่อนกำหนดอยู่บ่
บ้านเฮามีคนขอดลูกบ่หั่น
ไม่ทราบค่ะ
เข้าประกาศไปหาเข้ามาอย่างนี้ก่อน
ปล่อยเข้าไปหนีก่อนมู
เนี่ย มันจะขอหวย
ท้าพิสูจน์อามีบกกูดพร้อมไว้บาทนี่
ฮะ
มีบกกูดพร้อมวะ
กินหมาตาย
ถ้าหมาตายมันก็จะมาดับกินในทั้งโคก โคกได้นี่
บ่อนเด็กหน่อยเฮ็ดเล่นบ่
เราถูกมาเห็ดจากไสขันเล็กหน่อย
จักแล้ว
จังหวะ
ตั้งท่าเรียนแม่นบ่
เอ้า
สิบ่ของเคียซะบ่หือ
มาต้องปุ๋ย
โอ้ยตะเกียบเป็นอะไรอ่ะดูตะเกียบค่ะดูตะเกียบ อ๋อ <laughs> ตะเกียบอยู่ไกลมากเป็นกิโลนะคะ
หมาหรือเปล่า
บ่หมากับคน
มีถุงปุ๋ยด้วยนะคะ มีถุงปุ๋ย
หมามั้ง
เจ้าวายแต่ข่อยมาพิสูจน์ศพหมาเด้อปีนั่นข่อยกับพิสูจน์หมาตาย
น่ะเป็นหมา
อ๋อหมาค่ะหมาหมา
หมา
หมานะคะพิสูจน์จบแล้วเป็นหมาค่ะ
หมา
หมาใหญ่หมาน้อยผมมน
หมาหมา
คือจังหมา
หมา
ไง
หมาแง่หมารุ่นกลาง
เพิ่นหมาเฮาติผมวัน
สีน้ำตาล
บ่
ที่น้ำตาล
มาดูดิย่า
น่าจะเป็นพวก
หมาค่ะหมา
ลำไส้
เอ๊
ใช่ไหม
บ่หมาว่าท่านไหนเป็นกินเลย
หัวตาฝัง
อืม
หมาเฮาบ่วะ
บ่แม่นคนละสี
เห็นไหมหางมัน
อุ้ยแมนโพด
โอ้ บ่เขากินบ่เหรอ มันคือจังเงินขนฟุกๆหลายๆนี่นะโอ้ยหางหางบ่บ่เป็นหยัง
หางมันก็ยังว่าอยู่ใช่หมาย่าไหม
หาง
ต้องแมนเลยคันเห็นโต แมนบ่แมนต้องแมนโพดบัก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 บูแม่
ก็
สีแดง
บักบูบ่หางอันกันนี่ปะนี่บักบูมันโตสี
อืม
บอกว่าอยากขุดขึ้นมานะมันกี่ขันขุด
น้ำตาลก็นี่
อืม
ฝังไหมจะได้ฝังให้เขานะ
อืม
ไม่ลองกูดตรงหัวมันดูดูเผื่อเราจำได้
ปีไหนก็แต่ให้ค่อยมาพิสูจน์
บ่แม่นหมาบักบู
บ่แม่นหรอก
หมา
นี่มันเป็นหมาน้อย
ไม่หมาน้อยหรอกหมาใหญ่อยู่
บ่
เออ
หมาใหญ่หมาใหญ่บ่แม่นหมาหน่อยดอกหมาใหญ่
หมาใหญ่ไม่หมาน้อยหรอกนะ
หมารุ่นกลางๆนะ
อืม
อืมอุ้ยว่ามันแมนบักบูอยู่ติเถาเมฆ อืมพอพอพอ
หนูก็ขนทางนี้ตัวพ่อ นั่นตัวผู้นั่นตัวผู้
แม่นแมนคักหลายโอ้ยบ่แมนบ่แมน เป็นหมาไผบุนี่ อืมมันไปทั่วเนาะ
มันถือยาเบียร์ป่ะ
ย่านแม่นอยู่ดอกบ่แม่นบักบูมันตีนใหญ่ๆมันตีนคือสิงโต
มื้อนั้นก็ตายไปตัวหนึ่งถือยาเบียร์ผู้ใด
อันนี้หมาเหมือนหมาไม่เหี่ยไม่หรือเปล่าวะ
บัวตัวนั้นตัวดำตัวนี้ตัวแดง
ไม่ไม่ตัวสี
พิสูจน์จบนะคะ
น้ำตาลน่ะ
เป็นหมาค่ะ
เออเออผู้ใด
ตัวมัน
สารวัตรมาพิสูจน์มีแต่ศพหมาตายทั้งนั้นเลยมาหลายปีแล้ว <laughs>
ผู้ใดโอ้มาหาเฮ็ดเอาบัก
จบข่าวท้า
ดับ
มา
พิสูจน์
กลิ่น
พร้อมก็สิเอาเฮ็ดอันนี้ก็สิว่าขอเขา
เราเห็นสิ่งผิดปกติเราก็
ว่าแม่นอยู่
เขาอาจ
พิสูจน์
ไม่หรอกเราเราอาจจะเป็นคนฆ่าหมาตัวนี้ก็ได้เนี่ย คนที่ทำน่ะ
เออ
เป็นคนขานละเดี๋ยว
อืม
ไม่น่าตายตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวนั้น
โดนยา
โอเค
ถึกยา
ตัวสีใด
สีเข้มหลังสีเทาๆ
จบค่ะ
บ่แม่น